พบกันเช่นเคยค่ะ เมนูที่แม่อ้อยจะจัดก็คือ วิธีทำหอมเจียวนะคะ ก่อนที่เราจะทำนะคะ เราต้องนำหอมอะค่ะ ไปแช่น้ำก่อนนะคะ แม่อ้อยแช่ข้ามคืนเลยค่ะ เขาจะได้ปอกง่ายนะคะใครไม่มีเวลาก็สามารถใช้น้ำร้อนลวกไปเลยก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็นำมาปอกค่ะ พักให้สะเด็ดน้ำนะคะ เสร็จแล้วนำมาหั่นประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้แดดดีค่ะแม่อ้อยจะใช้วิธีการตากแดดนะคะ มาดูกันต่อนะคะแม่อ้อยขอหั่นให้เสร็จนะคะ นี่หอมแล้วก็เริ่มลอยขึ้นมาแล้วค่ะ เราก็จะคอยคนนะคะ พักเป็นระยะนะคะ แต่ว่าอย่าพักนานนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะไม่สม่ำเสมอนะคะ แล้วก็ต้องคอยคนอย่างเงี้ยจะดีที่สุดค่ะ ตากแดดนะคะ มันก็จะเร็วแบบนี้ค่ะ แป๊บเดียวเองค่ะ เพราะน้ำในหอมเขาจะแห้งไปด้วยนะคะ เวลาที่เราไปตากแดด แล้วก็ที่สำคัญอย่าใช้ไฟแรงนะคะ ใช้ไฟกลางนะคะ ช่วงแบบที่มันใกล้จะเหลืองเนี่ยนะคะ ห้ามวางมือโดยเด็ดขาดนะคะ ไม่งั้นเขาจะไหม้ไม่สม่ำเสมอนะคะ ต้องคอยคนค่ะ ใจเขานิดนึง น้ำมันที่ใช้ก็ต้องเยอะด้วยนะคะ เวลาที่เราเจียวนะคะ ยิ่งเริ่มจะงวดนี้เราต้องยิ่งแบบต้องคนตลอดเวลาแบบนี้นะคะ โอเคนะคะ เราจะเอาประมาณนี้นะคะ เพราะว่าหอมเนี่ยเขาจะอมความร้อนได้ดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวแม่อ้อยจะเทใส่กระชอนนะคะ นะคะ ทีนี้เดี๋ยวแม่อ้อยจะนำไปผึ่งในถาดนะคะ ทีนี้เราก็มาเริ่มเจียวกระทะที่สองกันเลยค่ะ ใส่ไปได้เลยนะคะ เพราะน้ำมันของเราก็ร้อนอยู่แล้ว ทีนี้นะคะแม่อ้อยจะนำหอมนะคะ มาผึ่งไว้ในถาดนะคะ เพราะว่าถ้าเราเก็บไว้ในกระชอนเนี้ยความร้อนเขามันจะระอุอะค่ะ นี่นะคะ จะผึ่งเขาให้เย็นนะคะ พอเย็นเสร็จเราก็เก็บใส่โหลไว้เลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวแม่อ้อยจะผึ่งไว้ให้เขาเย็นค่ะ เนี่ยแค่นี้เองก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เช่นเคยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขาแล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ